ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ของช่องแดนนี่สาย gta v ก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ไม่ใช่แดนนี่เอฟเนาะก็วันนี้ผมจะมาบอกรายละเอียด การแต่งตัวแนวฟาร์มในโหมดออฟไลน์ใช่ไหมแบบอ่ะ อันนี้ที่เขามีนะแต่ว่าทรงผมกับ mod หน้าเนียนก็ ไปลงเองนะครับ ก็ รายละเอียดก็คือ F8 นะครับ ก็ไปที่ ผมจะเสกให้สักหนึ่งตัวที่ผมแต่งเลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เห็นไหมเห็นหน้าตาดีๆไหม เห็นไหมครับ เนี่ย ดูหน้าตาดีๆนะแต่ผมจะเอาหน้าจอให้ดูนะครับ นี่นะเห็นไหมก็จะเป็นมอดหน้าเนียนนะครับ ไปลงกันก่อนเนาะแนะนำ หน้าเปลี่ยนสีตาเปลี่ยนสีตาเป็น โอเค เราจะมาสอนแต่งตัวหล่อๆเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ แต่งตัวจะเหมือนแนวเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น ไหนวะ นี่ครับผมจะมาสอนแต่งตัวแนวอย่างนี้นะครับ โอเคมันจะมีคนขอผมมาเนาะนางเฟสนะครับ เขาไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าเขาไปหามาจากไหนโอเคขั้นแรกครับ ให้เรา ไปเอาตัวธรรมดามาก่อนแต่ว่าผมเราก็ไปลงมอดก่อนนะครับเดี๋ยว แต่พวกผมไปลงมอดก่อนนะครับ ก็ผมก็ลงมอดผมไปเยอะเลยนะครับ ก็ ไปลงมอดผมกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาลง มอดอย่างนี้นะ คือแบบเห็นไหม ไปลงมอดผมกันก่อนนะครับ ผมก็ ไม่ได้ลงมอดเยอะ นะครับลงมอดนิดเดียวเองนะ เดี๋ยว จะอยู่อันที่40กว่านะครับ ค่าหัวเจ๋งทุกคน ขั้นแรกให้เราไปแต่งทรงผมก่อน ไหนวะ เนี่ย ก็เหลือก็ไปเลือกสีผมนะครับ นี่ ที่ผมนะแล้วก็ มันจะมีเมื่อแม็กใช่ไหมมันจะมีหน้ากากนะครับแต่ผมให้เป็น51นะครับใครที่อยากเป็นตัวนะผมเนาะ เสื้อ ครบเนี่ยทุกคนก็เลือกตามใจเลยนะครับใครอยากได้อันไหน ผมจะเป็นอันนี้แล้วกัน ส่วนเอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ อะไรดีก่อนไม่เกี่ยวโอเค ไป เปลี่ยนข้างในก่อน นี่ครับ เดี๋ยวนะ ก็จะมีตัวผ้าพันคอ มีไหมเนี่ย ผ้าพันคอมันผมไม่ได้ลงมา จะลบ เหมือนจะผมไม่ได้จะลงผ้าพันคอมานะครับ ก็ แต่ตัวแนวฟาร์มไม่ได้ยากอะไรมาก นะครับ ใส่ก่อนนี่ครับ ประมาณนี้นะการแต่งตัวแนวฟาร์ม ง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรมากนะครับการแต่งตัวแนวฟาร์มก็ ถ้าเรานะไปลง mod เฉยๆนะไปลง mod นู่นนี่นั่นเนาะอะไรเยอะแยะ นะครับผมก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะไม่ได้ลงคลิปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ